โอเคเฮ้ย เฮ้ยเอา ชีวิตเราเนี่ยมันสั้นนักนะครับ ดังชื่อเกมนี้ Short Life คือมีลุงใส่เสื้อสีขาวกางเกงแดงหันหน้าไปทางขวา เกมอะไรครับเนี่ย โอเคเราจะไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับ ก่อนที่ไปหาคำตอบกดไลค์กดแชร์กดซับให้พี่ก้ามด้วยนะครับผมเจอกันแบบนี้ทุกวันพุธนะครับผมกับเกมฟรีบน Steam โอเค อ่ะด่านหนึ่ง อ่าการเคลื่อนไหวซ้ายขวา คือโอเคโอเคติดแล้วยังเดิน <laughs> กดวิอ๋อเด้งเด้งเด้งโอ้ยมีการคลาน โอเค ฝึกการคลานต่ำโอเคนะกดลูกศรขึ้นเป็นการกระโดดโอเคกระโดดสูงอยู่นะ คืออย่าให้โดนหนามใช่ไหมโอเค ลูกศรมาทางนี้ครับจะจะโอ้โหหน้าทิ่มกล่อง <laughs> ข้างบนดูเหมือนจะมีกังหันหนามยักษ์นะฮะไปโอเคมีเก็บดาวตรงนี้โอเคได้หนึ่งดาวตรงนี้มีบอก jump over คือขออ่าอ่า warm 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 ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไว้ใจว่ะ น่าจะได้อยู่นะเอ้ยโอเค โอเค ตรงนี้ easy ครับมีถังขยะโอ้ยโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะโอ้ยขาฉีก <laughs> ตีลังกาลงบันไดอะไรกันครับ โอ้โอเคโอ้ยเก็บดาวก่อนโอเคจะโอ้ยหน้าทิ่มไฟ ระวังเจ้ย ระวังคือโอเคให้หมอบใช่ไหม โอเคตรงนี้มีดาวโอเคอุ้ยโอ้ยหัวหัวทิ่ม easy ครับด่านแรกครับกับคะแนนที่ทำไป หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เมื่อกี้สังเกตว่ามีการจับเวลาด้วยนะฮะคือถ้าเข้าผ่านเร็วเนี่ย คือถ้าเข้าผ่านเร็วเนี่ยคือจะได้คะแนนเยอะใช่ไหม ตรงนี้มีขอบโอเคผมจะลองบูทก่อนนะฮะให้กระโดดใช่ไหม <laughs> มันติดขอบจอแล้วเนี่ย <laughs> โอเคไป เจอเจอเจอโอ้โหมีลื่นมีลื่น มีระเบิดด้วยครับถังอะไรครับเนี่ย รุนแรง ตรงนี้เฮ้ยเลื่อยอยู่บนพื้น อ๋อฉันจะข้ามไปยังไงดีครับเนี่ยต้องโอเค อ๋อจะโอเค ง่ายๆดูไปดูมาดูหน้าเหมือน Jhon Wick นะครับเนี่ย โอ้ย Jhon Wick ที่ไม่ใส่เสื้อ โอเคลืมใส่เสื้อให้ stop อ้าอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบ โอเคมีลูกบอลกลิ้งลงมาจากบันไดนะครับนี่คือการขึ้นบันไดแบบขึ้นทีละขั้น โคตรละเอียด โอเคไป เย้ยเฮ้ยเอาไว้ cannonball ให้ก้มต่ำโอเค เออโอ้โหมีสองลูก จัดแบบ double double this way จริงเหรอ ให้ลงไปใช่ไหม มองข้างล่างได้ป่ะ หวาดเสียวอะโอเคค่อยๆลงแล้วกัน เอ้ยจะเออเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหคือดีคือดีโอ้โหลงแบบนิ่มๆตรงนี้มีเก้าอี้นะฮะเอาไปด้วยได้ป่ะ อุ้ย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 โอเคไม่เป็นไร ตรงนี้มีหนามนะครับคุณผู้ชมครับผมจะ ผมจะชาร์จก่อนเอาแบบสุดขอบ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้โอเค ไปวิ่ง อือโอเคง่ายๆอ่าเก็บดาวตรงนี้อุ้ย เอ้า ผมยังไม่ทันเก็บดาวเลยมันดีดให้ผม <laughs> อะไรเนี่ยได้สองดาวเลย นี่คือด่านที่ด่านที่สามนะครับมามีต้นไม้อยู่หนึ่งต้นตรงนี้โอเคอันนี้คืออะไรอะ ลิฟต์อะโอเคโอ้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  คือยังไงเนี่ยคานอะ โอเค แล้วหน้าถูไปกับ <laughs> หน้าถู โอเค this way อ้าวเฮ้ยเฮ้ย อ๋อผมรู้ข้างบนมีดาวนะฮะ โอเค เก็บมาหนึ่งดาวตรงนี้ให้กระโดดใช่ไหมโอเค อ่า อ่าซ้อมขากันซ้อมขาซ้อม ซ้อมขาโอเคเฮ้ย เฮ้ย เละ เอาใหม่เอาใหม่ โอเคมา ต้องคานต่ำรอไว้ก่อนข้างบนมีดาวนะครับ อ่า เออจะโอเคเรียบร้อยเยี่ยมอุ๊ยโอ้โหขาเกือบหัก ไป ตรงนี้จึ๊บโอเคผ่าน อันนี้คืออะไรเฮ้ยถังถังอุ้ย โอ้โหเกือบไปละดีไม่ไหลลงมาตรงนี้ขึ้นบันไดไหมฮะ มีเสาไฟฟ้าและมีถังขยะโอเคไม่มีอะไรอุ้ยตรงนี้มีเรื่อยเดี๋ยวขอซ้อมขาก่อน ซ้อมขาซ้อมขา <laughs> ขากระตุกไป เฮ้ยจ้า โอ้ยไม่น่าซ้อมขาเลยปะโถเอ้ย อึ๊บอุ้ยโอ้ยโหเกือบแล้วคุณผู้ชมครับ เกือบผ่านแล้ว กระโดดโอ้โห เฮ้ยถังถัง เฮ้ยลืมเก็บดาวทำไงล่ะเนี่ย ร้อยเดี๋ยวขอไปเก็บดาวก่อนเออ พีชีพเพื่อดาว ขยะตรงนี้ กึ๊บโอเค ผ่านฉลุยตรงนี้คืออะไรอ่ะขึ้นเหรอ เออโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวรอด้วย จะไปยังไงครับเนี่ย เออ เออ ระวังระวัง ขึ้นรถไป หารอบนี้ไม่พลาดเอาไปกลับหลังอาจารย์รอด้วยรอด้วยบักหำโอเค โอ้ อ่าเลงก่อนโอเคไป โอเคง่ายๆโอเค เออแบบนี้ดิลุง เฮ้ยกระโดดดาว stop โอเค ให้ขึ้นไปข้างบน ไปไปก่อนนะเออเฮ้ยรถรถไปด้วย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยสามดาวแล้วนะฮะ โอเคผ่าน ผ่านแล้วใช่ไหม โอเค หมื่นสี่ โอเคครับด่านสี่มา อยู่ในบ้านครับอันนี้คืออะไรลิฟต์เหรอโอเค เออ มีละถังระเบิด เออต้องค่อยๆใช่ไหม <laughs> อีเอาหน้าอกชน <laughs> ไปดีกว่า เงียบว่าแต่ลุงจะไปไหนเนี่ยเป้าหมายของลุงคืออะไร ไปตรงนี้มีมีป้าย stop นะฮะให้หยุดเหรอ มันจะยิงใส่เราปะเนี่ย ไม่ยิงใช่ไหม ไปดีครับเอ๋นั่นนะ อ่าตรงนี้มีหนามอุ๊ย มีขยับได้ด้วยเดี๋ยว โอเค ปึ๊บโอเค easy easy เฮ้ยหมอบก่อน นี่มันจะดีดเราอีกหรือเปล่า use it นะครับด้านขวามีใช้ลูกบอลเดี๋ยว แต่ก่อน use ผมขอจะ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 เตะไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว รอด้วย ขอเก็บดาวก่อนโอ้โห โอ้ยหน้าหงาย มันทุลักทุเลเหลือเกินโอเค เฮ้ยมีติดตรงนี้ป่ะเตะเหรอเฮ้ยระเบิดเอิร์ด ผมนี่คานต่ำเลย โอเค ลองจัมป์เหรอ ลองจัมป์อ่าลองเดี๋ยวผมขอบูทก่อนตั้งแต่ตรงนี้แล้วไอ้เอ้ยวิ่งช้ามาก ปึ๊บปุ๊บ ปุ๊บ มีหนามด้วย อะไรครับเนี่ยตรงนี้น่ะลองจัมป์ เอ ลองจัมป์เดี๋ยว อ่ะเออ เดี๋ยวหวาดเสียว เออหรือว่าต้องอยู่ขอบๆเลยวะครับคุณผู้ชมครับ จืดจืดจืด ผมว่าไม่น่าใช่วะ <laughs> คือกด spacebar ก็ มันจำได้แค่นี้อะครับคุณผู้ชมฮะ เอาละเว้ย ตั้งต้นตรงนี้ ไป วู้ ไม่พ้นว่ะคุณผู้ชม What อะไรกันครับเนี่ยลองจำเหรอ มันก็ได้ประมาณนี้อะครับคุณผู้ชมฮะ ฮึบ โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย <laughs> เกือบพ้นแล้วดูดิคุณผู้ชม เอาละคุณผู้ชมฮะ อีกรอบหนึ่ง ไป วู้ เอา เอา จะลองได้ขนาดไหนวะจะ วุ๊บ อู้ วุ๊บ อา